ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านแพทองธารชินวัตรที่ได้ ให้โอกาสกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมคณะวันนี้นะครับในการนำเสนอสิ่งที่เราอยากจะให้ทางภาครัฐ เร่งในการที่จะขับเคลื่อนต่อไป วันนี้เรามีข้อเสนอทั้งหมด 8 เรื่องครับแต่เราแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเร่งด่วนเลยนะครับที่ต้องทำเนี่ยมีทั้งหมด5ข้อ แล้วก็เรื่องระยะกลาง และระยะยาวเนี่ยอีก3ข้อครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่เราคงจะคุยกันในเรื่องของการ ปฏิรูปหรือว่าการปรับโครงสร้าง อุตสาหกรรมของประเทศไทยเพื่อให้ สามารถแข่งขันได้ในระยะยาวต่อไปนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คงเป็นเรื่องที่ ขณะนี้ได้รับผลกระทบและเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบกันอยู่นะครับก็คือสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศ เข้ามา ดัมในประเทศไทย นะครับซึ่ง มาทั้งถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่ถูกกฎหมาย นะครับแล้วก็มีทั้งมีคุณภาพและก็ไม่มีคุณภาพมีมาตรฐานและก็ไม่มีมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตอนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย SME ของเราโรงงานของพวกเราที่เป็นคนไทยล้วนๆเนี่ยขณะนี้ประสบปัญหาหนักมาก6 เดือน ตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน 67 ทุกท่านทราบอยู่แล้วครับว่าปิดไปถึง667 แห่ง แล้วเป็นของคนไทย เกือบ 100% นะ ในขณะที่อุตสาหกรรมใหม่ที่ทาง BOI ดึงเข้ามาก็เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นของต่างชาติเกือบหมดเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ นะครับซึ่งตรงนี้เราจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือให้ SME ของเราไปต่อได้ ท่ามกลางปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะครับต้นทุนต่างๆแต่ว่าที่สำคัญคือหมัดน็อกเลย ก็คือ สินค้าราคาถูกเหล่านี้ แล้วก็ดั้มเข้ามาทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นก็มาเรียนให้ทางภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับให้รับทราบในแง่ของปัญหานี้ซึ่งก็คงจะมีมาตรการในการแก้ไขในการตั้งแต่ทำยังไงนะครับที่จะทำให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยป้องกัน ให้เข้มงวดขึ้นในการที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเรื่องการเพิ่มอุปกรณ์ นะครับในการตรวจสอบพวกตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆให้เพียงพอนะครับเรื่องของการที่จะกำกับดูแลแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้ กฎหมายหรือว่ามาตรการอย่างเคร่งครัดและเข้มข้น นะครับแต่ว่าให้อยู่ในกรอบ ของ ข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการที่จะทำยังไงที่จะช่วยเรื่อง SME ในเรื่องของต้นทุน นะครับเพราะว่าต้นทุนของ SME เนี่ยมากมายเหลือเกินทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราไม่ได้เรื่องที่1ก็คือเรื่องค่าไฟค่าพลังงานทุกท่านทราบอยู่นะครับ ภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการหรือภาคทุกภาคส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบจากราคาค่าไฟที่แพง แล้วที่ทุกๆ 4 เดือนต้องมาปรับ มาลุ้นกัน เหล่านี้เนี่ยเราจะทำยังไงในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาเสถียรมากนิ่งมากแล้วราคาถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดเลย แค่เปิดเครื่องก็แพ้เขาละ นะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรเลย แค่กดปุ่มเครื่องเนี่ยต้นทุนเราก็สูงไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอให้มีการตั้งกรอพลังงานขึ้นมาช่วยกันดูแลกำกับดูแลร่วมกันทำยังไงที่เราจะได้มีการ balance การใช้พลังงานที่เป็นระบบเดิมกับพลังงานหมุนเวียนที่เป็นพลังงานสะอาดอย่างเหมาะสมที่ราคาเหมาะสม ใช้เทคโนโลยีดีๆ ในการที่จะทำให้ เอกชนเนี่ยสามารถที่จะ ซื้อขายได้อย่างเป็นเสรีนะครับ ผลิตได้ขายกลับเข้าไปได้ เหล่านี้เป็นเรื่องที่เราอยากจะให้เห็นนะครับ
เห็นได้กี่เดือนครับเห็นได้กี่เดือน
เรื่องของ คือผมคิดว่าเร็วที่สุดอันนี้คือเร่งด่วนไงครับ อันนี้อยู่ในกรอบเร่งด่วนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของต้นทุนทางด้านเรื่องแรงงาน ซึ่งก็เรียนนะครับว่า เราอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน และ SME กำลังอยู่ในช่วงกำลังฟื้นตัว แล้วก็ SME ก็แบ่งออกเป็น SME ที่ก้าวข้ามเรื่องแรงงานขั้นต่ำไปละ แต่ว่าครึ่งหนึ่งยังก้าวไม่ผ่าน ซึ่งเป็นจำนวนมาก เราอาจจะต้องพิจารณาชะลอให้เหมาะสม แต่ถ้าต้องขึ้นเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมไม่ได้คัดค้านนะครับ แต่ขึ้นตามกลไกที่มีอยู่ คือไตรภาคีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเรายังพอรับได้ แต่ท้ายสุดเราเน้นย้ำเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเรื่องฝีมือ ผลิตภาพนะครับ แล้วก็คุณภาพเรื่อง pay by skill อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับว่า เราจะแข่งขันได้ในระยะยาว คนนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของ โลจิสติกแล้วก็การค้าชายแดน ผมเรียนครับว่า ชายแดนเพื่อนบ้านเราต้องการสินค้าจากประเทศไทย แล้วเราก็ต้องการขาย แต่มันมีอุปสรรคติดขัดไปหมดเลยตามด่านต่างๆ ตอนนี้เป็นด่านชั่วคราวขอให้เป็นด่านถาวรให้หมดครับ นะครับ แล้วก็เรื่องบางอันเรื่องของการจราจรเรื่องการขยายเวลาเหล่านี้ต้องปรับให้เหมาะสม นะครับ เรื่องการขยายเวลารถบรรทุกต่างๆ ที่จะวิ่งเนี่ยไม่ใช่แบบจำกัดจนไม่มีเวลาวิ่งนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเกรงว่ามันจะเกิด traffic หรือว่าเกิดปัญหาจราจรมากในเขตกรุงเทพเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการตัดถนนเพิ่มเติมนะครับ เป็นการเชื่อมโยงออกไปเลย เพื่อเหมือนกับเป็นวงแหวนหลังนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ค่าโลจิสติกของเราดีขึ้น เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ SME ปัญหาใหญ่ เพราะว่าประเทศไทยเรา SME 98 99% เช่นเดียวกับภาคอุตสาหกรรมที่เรามี SME 85% อย่างน้อย SME วันนี้เราเสนอ 4 ข้อครับ 4 โก 1. Go Digital Transform ให้ SME เหล่านี้เนี่ยไปสู่การใช้ดิจิตอลให้เร็วที่สุด แล้วก็ไปถึง AI ให้ได้ วันนี้มันข้ามไปถึง AI แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความแม่นยำลดต้นทุนนะครับ ซึ่งขณะนี้สภาอุตสาหกรรมวันนี้เราได้เสนอภาครัฐครับว่า สภาอุตสาหกรรมเราช่วยตัวเองมาโดยกลุ่มดิจิตอลของสภาอุตสาหกรรมได้ มีการรวบรวมนะครับ ซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มที่สำคัญให้กับ SME ในการที่จะเปลี่ยนผ่านให้ได้ เพราะว่าวันนี้เราพูดกันไปเยอะ SME ต้องการแล้ว แต่พอไปแล้วไม่มีเงินไม่มีกำลังที่จะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเข้าถึงเลย ขณะนี้เรานำทำไปแล้วนะครับ 20 จังหวัดให้กับสมาชิกของเรา ชื่อว่าโครงการว่า Digital One รวบรวมทั้งหมดเลยที่มันมีมูลค่าเป็นแสนกว่าบาทเนี่ยจำหน่ายให้กับสมาชิกสภาอุตสาหกรรมเนี่ยแค่ราคาแพ็กเกจละ 1,110 บาท เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าถึงได้ ปีที่แล้วไป 20 จังหวัด ปีนี้ก็ไปอีก 20 จังหวัด แต่เราอยากจะขอให้ภาครัฐครับว่าช่วยสนับสนุนหน่อย ทั้งภาค demand side และ supply side ให้เขามาซื้อแล้วเนี่ยสามารถจ่ายคืนเป็นโทเก้น นะครับให้กับผู้จำหน่ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำเร่งเป็นการเร่งให้ทุกคนเนี่ย transform ตัวเอง หรือปรับตัวเองได้เร็วขึ้นนะครับ เรื่องของ Go ที่ 2 Go Innovation จิ๋วแต่แจ๋ว SME ไทยจะต้อง เล็กก็จริง แต่ต้องมีนวัตกรรม นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางสภาอุตสาหกรรมเราร่วมกับกระทรวงอว มีกองทุน Innovation One ซึ่งได้เรียนนะครับว่า อย่างละพันข้างละพันล้าน กระทรวงอวพันล้าน เอกชนลงพันล้าน1 ปีมาแล้วประสบความสำเร็จมากครับ เป็นโมเดลที่เกิดจริง ๆ และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากก็เสนอให้ภาครัฐพิจารณาเพิ่มวงเงิน นะครับ ที่จะร่วมกันขึ้นมาใหม่ และผมคิดว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวข้ามและประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยคือตัวจริง รู้ความต้องการที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ คือ Go Global SME ไทย เราไม่ใช่ขายเก่งในประเทศ เราต้องส่งออกได้ด้วย นะครับ ต้องไปทั่วโลกให้ได้ และนี่เป็นความสำเร็จของหลาย ๆ ประเทศ ไม่ใช่เก่งแต่ในบ้าน ต้องเก่งทั่วโลก ตลาดทั่วโลกจะมีโอกาสมาก แต่ในภาคของการผลิต SME ที่เข้าสู่ global คือต้องเข้าสู่ global supply chain สมัยใหม่ ของอุตสาหกรรมใหม่ ๆ เช่น รถไฟฟ้า เรามีผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์อยู่ในระบบที่เป็นสันดาปภายใน จะ transform เขาเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปเป็นสู่ global supply chain ของผู้ผลิตรถไฟฟ้าที่มาตั้งฐานในประเทศไทยได้อย่างไร จะได้หลีกเลี่ยงปัญหาที่ว่าประเทศไทยเราไม่ได้อะไรเลย นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Go Green ครับ SME จะต้องปรับวิธีคิดใหม่หมด การทำธุรกิจต่อไป การส่งออกต่างๆ ทั่วโลกเขา go green กันหมด เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวให้เร็วไปด้วยพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น4 goal นี้เป็นตัวที่สำคัญของ SME นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเรื่องสุดท้ายก็คือ เรื่องการส่งเสริมสินค้า Made in Thailand วันนี้ทั่วโลกนะครับ Geopolitics ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เป็นปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง supply chain disruption การเลือกข้างเลือกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนพยายามขายของ เราจะเห็นแล้วครับวันนี้ปัญหาคือ over supply ทั่วโลกผลิตต้องการขายของอย่างเดียว ตลาดเราก็จะทำยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นโครงการที่จะประสบความสำเร็จ แล้วเราทำได้เลย ก็คือโครงการที่เรียกว่า Made in Thailand หรือ MIT ของสภาอุตสาหกรรมครับ ซึ่งเราได้ทำมา 2 ปีแล้วนะครับในสัญลักษณ์นี้ โดยให้กับผู้ประกอบการโรงงานต่างๆ ที่เป็นสมาชิกและไม่ใช่สมาชิกเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ เพื่อจะได้มีใบรับรองตามมาตรฐานที่เราได้ระบุไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางที่ได้ปรับเกณฑ์การจัดซื้อจัดจ้างใหม่ โดยให้แต้มต่อกับการซื้อ MIT สินค้า MIT ปีแรก 66 นะครับ เราสามารถเข้าไปอยู่ในสัดส่วน Market Share หรือสัดส่วนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้ถึง 15%ละ ได้เงิน 100,000 กับ 2,000 บาท 2,000 ล้านบาท 100,000 กับ 2,000 ล้านบาท แต่ว่าเราจะตั้งเป้าครับ ขยับไปเรื่อยๆ เป็น 50%แล้วเป้าสุดท้ายคือ 80% เพราะฉะนั้นถ้า 80%เนี่ยเงินของงบประมาณเราในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจะอยู่ในประเทศประมาณ 550,000 ล้านอย่างน้อย ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเม็ดเงินที่หมุนเวียนทำให้พวกเราเข้มแข็งทำให้สินค้าไทยของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะขอขยายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่จะให้เร่ง แต่ว่าเราอยากจะขอนำเสนอให้เอกชนไทยซื้อสินค้า Made in Thailand และสามารถไปหักลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสร้างกระแสความรักชาตินะครับ แล้วก็จะได้สนับสนุนร่วมกัน และท้ายสุดเนี่ยภายใต้สัญญาเครื่องหมาย MIT เนี่ยจะเป็น global brand ของประเทศไทย จะเป็นแบรนด์ประเทศไทยสร้างความเชื่อมั่นว่าสินค้า Made in Thailand เนี่ยที่ส่งไปที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกคนต้องดูก่อน Made in นี้ Made in นั้น แต่ถ้าเป็น Made in Thailand ต้องซื้อก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกคนที่ใช้สินค้าสัญลักษณ์ Made in Thailand เนี่ยก็จะได้ให้สิทธิประโยชน์หรือว่าทางภาษีกับบริษัทเหล่านั้นนะครับ ก็จะเป็น 3 ระดับต่อไปนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ท่านนายกเองแล้วก็ทีมงานทุกคนที่มารับฟังนี้ก็เห็นว่าเห็นดีเห็นงามด้วยครับว่าอันนี้ทำได้ทันทีช่วยตัวเองได้เลยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับส่วนเรื่องของระยะยาวนะครับเรามี3เรื่องครับเรื่องที่1การส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน ก็ต้องเรียนนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอุตสาหกรรมเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในการส่งออก 10% ของ GDP มีการจ้างงานถึง 700,000 คนแต่วันนี้ได้รับผลกระทบจากรถยนต์สมัยใหม่ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็ทำให้ยอดขายต่างๆลดลงสิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ก็คือว่าจุดแข็งของประเทศไทยคือเราเป็น Detroit of Asia เรามี supply chain ที่เป็น SME จำนวนมากที่อยู่ในนั้น ถ้าวันนี้ SME ของเราล้มไปทีละบริษัททีละบริษัทเราฟันหลอครับ ถ้าฟันหลอเมื่อไหร่นะความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมเราจะกลายเป็นความอ่อนแอทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกัน keep ช่วยกันรักษาเพราะฉะนั้นจะต้องมีมาตรการในการช่วยสนับสนุนโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็เป็นไฮบริดนะครับที่ได้ออกมาเพื่อสนับสนุนตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ ผู้ผลิตชิ้นส่วนของเราเนี่ย จะต้องหาอุตสาหกรรมในการ transform เอา part ทั้งหลายที่เรามีอยู่ความเก่งของเราเนี่ยไปทำพวกเครื่องมือแพทย์ นะครับไปทำพวกผลิตอาวุธอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับและในอนาคตก็เกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางด้าน เครื่องบินนะครับหรือว่าพวก aviation ต่างๆซึ่งตัวนี้จะมีมูลค่าเพิ่มสูงมากก็ให้ภาครัฐช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมใหม่ๆในการที่จะให้ชิ้นส่วนเหล่านี้สามารถ transform ได้นะครับ อุตสาหกรรมทีนี้เราจะมีกลุ่มอุตสาหกรรมหนึ่งอุตสาหกรรม ที่เขาเรียกว่าเป็น creative industry นะครับหรือว่าพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ soft power ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับนโยบายของท่านนายกอยู่แล้วเพราะว่าต้องเรียนครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยสินค้าที่เราผลิตได้แล้วประเทศอื่นผลิตได้โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยเราแข่งไม่ได้ครับ ในโลกนี้แข่งยากแต่ถ้าเกิดเราผสมผสานตัวนี้สร้างมูลค่าเพิ่มได้ที่ประเทศอื่นก็เลียนแบบเราไม่ได้อันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถขายสินค้าได้และเพิ่มมูลค่าได้เราสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เรียนท่านนายกว่าเราได้ตั้ง สถาบันขึ้นมาพิเศษเลยนะครับที่ดูแลทางด้านนี้โดยตรงคือสถาบันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งก็มีท่านรองประธานคุณพิมพ์ใจเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็ได้นำเสนอใน3หมวดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเรื่องแฟชั่น แล้วก็เกมนะครับแล้วโดยเฉพาะไอเดียเนี่ยต้องการผลักดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางจิวเวลรี่ นะครับเครื่องประดับ ของโลกเพื่อแทนกับประเทศง่ายๆเลยคือฮ่องกงที่เริ่มถดถอย นะประเทศไทยเรามีศักยภาพมีผู้เล่นมีความครบเครื่องมากอันนี้เนี่ยจะเป็นมูลค่าที่จะทำให้ประเทศได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านบาท นะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ก็เป็นเรื่องของระยะยาวแต่ว่าต้องรีบเร่งเหมือนกัน ก็คือการปรับปรุงกฎหมายหรือกิโยตินกฎหมาย ทำ regulatory guillotine เรื่องของ ease of doing business ทำธุรกิจให้ง่ายนะครับทั้งคนไทยลดขั้นตอน เพราะว่าตอนนี้เป็นต้นทุนแฝงนะครับทั้งเสียเวลาและมีต้นทุนแฝงจำนวนมาก แล้วที่ทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขาเบื่อหน่าย นะครับเวลาเขาเปรียบเทียบขึ้นมา เราดีทุกอย่างเลย แต่พอเขาเจอเรื่องกฎหมายของไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แสนกว่าฉบับครับ อาจจะถือว่าเยอะที่สุด ลำดับต้นๆของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นแค่แสนกว่าฉบับเนี่ยเขาก็เป็นลมละ นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำได้ทำก่อนเลย โดยเฉพาะกฎหมายที่อยู่ในกระทรวงที่เจ้ากระทรวงทำได้ไม่ต้องผ่าน สภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ต้องผ่าน ทางด้านรัฐสภา อะไรที่ทำได้ตรงนี้ทำก่อนเลยนะฮะมันก็จะช่วยปัญหาได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าที่เราเสนอก็คือทางกกร เรามีโครงการที่เราได้ทำมาแล้วในอดีต ซึ่งใช้ประมาณพันกว่ากระบวนงาน นะครับ แล้วก็ได้ให้ TDRI เป็นผู้ศึกษาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนำเสนอเนี่ยสามารถลดต้นทุนให้กับประเทศเนี่ยปีละ 130,000 กว่าล้านบาทนะครับ ถ้านับเป็น GDP ก็ 0.8% ของ GDP อันนี้คือเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะถึง 1% ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการทำง่ายๆเลย ที่จะทำให้ GDP ของประเทศเราเนี่ยดีขึ้นทันที แล้วช่วยทำให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยทำงานคล่องตัวขึ้น มีกำลังใจขึ้น และต่างประเทศก็อยากมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นครับ นี่คือทั้งหมด 8 ข้อที่มีเร่งด่วน 5 ข้อ แล้วก็ระยะกลางระยะยาวอีก 3 ข้อครับ
ครับ